อันนี้มันไม่มีวันขาดได้ ขาดได้ไม่ได้ดูเอาเองนะคะ ว่ามันขาดได้ไหมนะคะ ดูนะคะ อันนี้ก็โอ้โหไม่ได้แกะนะคะคนอื่นเขาแกะฉันไม่แกะนะคะกลัวกระจกเปื้อนอ่ะนี่คน ใช้จริงจังมาก ยิ่งใช้หน้ายิ่งเด็กนะคะ ยิ่งใช้หน้ายิ่งเด็ก บอกเลย เพราะว่าเขามีโปรตีนไหม 100%ไม่ใช่ไปเอาโปรตีนไหมจากไหนมาใส่ก็ไม่รู้ อันนี้มีที่มานะคะ มีที่มาของโปรตีนไหม แล้วก็ทานาคากันแดด แล้วใบบัวบกช่วยเรื่องของสิว หน้าเราจะไม่มีสิวเลย ใช้แล้วก็นอนได้เลย ล้างหน้าใช้ครีมก่อนนอน แล้วก็โป๊ะแป้ง อันนี้นอน ตื่นขึ้นมาหน้าฟูเลยนะคะ หน้าสวยกระจ่างใสเลย เพราะอะไรคะ มีทานาคาไปช่วย มีโปรตีนไหมไปช่วย ที่สำคัญ มีใบบัวบกไปทำให้เราหน้าไม่เป็นสิวนะคะ ทุกคนดูเอาเอง ตั้งแต่ครูไลฟ์มาคุณเคยเห็นครูเป็นสิวยัง น้อยมากที่ครูจะเป็นสิวนะ ตอนเป็นประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะเป็นสิวทีนึงเม็ดนึงอย่างเงี้ย แต่ถ้าไม่ใช่เป็นประจำเดือนนะ ไม่มีสิวเลยนะคะทุกคน หน้านี่ใส สวย <laughs> นะคะ โปรตีนไหมคือดีมากใช่ โปรตีนไหมมันจะไปเติมเต็ม ทุกคน โปรตีนไหมเนี่ยมันจะไปเติมเต็มรูนะคะ มันจะทำให้รูเรากระชับ ถ้าไม่ดีจริงเราไม่ได้ขายแป้งมาได้ โอ้ยมากมายก่ายกองขนาดนี้นะทุกคนนะ ของไม่ดีอ่ะ คนใช้แป๊บเดียวก็เลิกใช้แล้วนะคะ ต้องไปถามพี่วันบิวตี้ เอาไปแต่งหน้าให้ซุปตาดารา โอ้ยติดใจกันเป็นแถวแถวซื้อกลับเลยนะคะ ก็ต้องพากันซื้อซื้อซื้อเพราะฉะนั้นค่ะ ไม่ดีเราไม่ทำนะคะ ถ้าเราทำเป็นไง มันต้องดีนะคะ